เดียวเลยกินอย่างเดียวเลยไม่เอาเลยเลยอ่ะ
ตอนแรกกูจะไป
เฮ้ยเบสใครบอกจะให้สุด
โซ่มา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 หาเพื่อนโดดมา
เร็ว
เฮ้ยได้โอ้ยแผลรักษาหาย
จ่าจ่าบอกเอาแต่นั่นแหละนั่นแหละจะเอาจ่าด้วย
แผลจริงไหมมิ้น
โอ้ยเละเทะหมดแล้วไอ้เต้มึงก็ไม่ต้องควักออกตลอดหรอก เฮ้ยต่างโดดก่อนดีกว่า
เฮ้ยหาคู่โดดหาคู่โดด
เฮ้ยไม่โดดเดียวเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมได้แพ้กินเบียร์ตำมองนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง
ขอขอตั้งแต่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
อย่าเหยียบสีดำนะโดดข้ามเลย
ดูพี่
โอ้ย
เรียบร้อย แหมน้ำเย็นไหม ขึ้นมามึงหนาวกว่านี้อีก
เอาอีกรอบมา
อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์
ลงน้ำได้ไอ้ควายไม่ได้แดกหรอกไอ้สัส เย็นเลยวะ
ฟ้า
พอพอพอ เราเราเราพวกกันละเราพวกกันละ
สะบัดให้หน่อย เข้าลำโพงแล้วมั้ง
เย็นไหมไว้แม่
สัตว์เอ้ย เรียบร้อยครับเสียเหลี่ยม สัตว์เอ้ย
แล้วกูจะวิ่งไปกูลื่นไอ้เหี้ยลื่นตรงเนี้ย
เสียเหลี่ยมไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอยู่เนี่ย สวัสดีครับคุณนาย อุ้ยเติมมาเต็มเลยนี่ เยี่ยม
แข่งเหรอ
เอาไหม
เอาไหม
อ่ะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เอาจ่ายต้องโดด
เออ
โดดเลย
จ่ายโดดเลย
ถ้าไม่เอาโดดเลยแล้วตาเบสขึ้นมาทันที
เออ เออ
อะไรนะไอ้ไม่มาทันทีอ่ะ
ใช่แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดใครแพ้ถ้าผมแพ้ตาเบสผมโดดพร้อมจ่า
เออ
หัวจุ่มพอหัวจุ่ม
เออ
ไม่
ไม่ต้องหัวเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 ทั้งตัว
ตัว
ทั้งตัว
ทั้งตัว
ตอนนี้นะครับ
ทั้งตัว ทั้งตัว
ทั้งตัว
ผมโดดเอง
เฮ้ยทำไมใจเงี้ย
ไอโชว์โดดแล้วเพื่อนโดดอะไรไม่โดด
หมูอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวป่วย
โอ้ยหนาว
เออหนาวอ่ะ
คุณหมดคุณเมื่อไหร่คุณจะโดดครับ คุณเงี้ยเลยนะ
นี่ผมย่างหมูอยู่
ไอ้คุณกัสเมื่อไหร่คุณจะโดดครับ
โดดก่อนเลย
โดดไปแล้วเฮีย
โดดแล้วนะกันนะเราอ่ะ
ไปก่อน
เบสก่อน
ไอ้เบสหมดก่อน
ไอ้เหี้ย
โดดเลยบอล
ไอ้เหี้ยก็กูเอาแก้วแต่นี่มาไอ้สัส
มึงโดดเลย
ก็เราซื้อเบียร์มาน้อยไปหรอ
เออวันที่สามล้านถึงบอกอยู่ว่าสองล้านหมอ
ไม่คิดว่าจะ
เฮ้ยแต่ของแต่ของกูครึ่งตัวนี่เพราะคุณดิวตาเบส
อ่าครึ่งตัว
อันนี้เต็มตัวนี่เขาบอกเองว่าโดด
แล้วกูกูต้องแข่งด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ มันต้องแข่งทุกคน
แต่กี้บอกว่าแข่ง
เออถ่ายถ่ายถ่ายการโดนถ่ายการโดน
อาจารย์อ่ะ
อันนี้นี่นี่นี่ข้างนี้ลั่นลั่น
ระวังลื่นนะ
ระวังอย่าเหยียบสีดำนะ
จานไม่โดดเหรอ
อืม สวัสดีครับจ่านิ่มนะครับจะโชว์โดดน้ำเนื่องจากกินเหล้าแพ้นะครับ <laughs> ขอเสียงให้จ่านิ่มหน่อยนะครับจังหวะนี้ครับบึ้ม เอ้ย เออ สวยใสนะครับ
สวยนะ
สวยสวยสวยโดดอีกรอบดิเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกอลัมเนียนะ
มึงพูดว่าอะไร
เออ
ไม่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
ไม่ไปดูว่า
อย่าไปตรงนู้นมึงนั่งตรงนี้
เออ
อยากกินอะไรเดี๋ยวกูเอาให้ มึงนั่ง
เอ้ยบอลไม่ได้ take care ใครบ่อยนะเว้ย
service ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
เฮ้ยทำไมวันนี้มัน take care เยอะจังเลยวะ
ดูแลดีกว่าเมียอีกอะ
เออ
เมียมันอยู่ไหน
จะเอาไงจะเอา โอ้ ไปแล้วครับ เอ้ย เอ้ย เออ
ข้าเป็นคนน่ารักอ่ะไอ้เหี้ย
มันตามกันมา
ขัดใจเอาเปลี่ยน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 ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง นี่ไงเดี๋ยวออกแล้ว
ไม่ต้องเสียดายมันต้องกันทุกคน
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนับสามสองหนึ่งเอานะ
อร่อยดู
รอก่อนรอก่อนเตรียมนะสาม สองอุ้ยจะเพิ่ง
ไอ้สัตว์
สามสองหนึ่งไป ปั๊ม
ไปไปไป
โอ้แชมป์โอ
โอ้ยแจม้
จบแล้ว
อ่ะแชมป์โดนโดด
ไปเดิมเลยไปเลยไปเลยมึงอ่ะ
ไอ้ไม้ถือถือถือกล้องถือกล้องถ่ายแชมป์
เอาครับเอาครับ ปูด ไอ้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 อะไรอยู่ไหนเอาไว้เอาไว้เอาไว้
โทรศัพท์อยู่ไหน ไม่มีไม่มีก็โดน
เอาไว้
ไม่มีโดนเพื่อน
เออโดน
โอ้โหเดี๋ยวหลังเจ็บเดี๋ยวหลังเจ็บไหม
หลังเกมหลังเกม
อย่าขัดขืน
เออ
อย่าขัดขืน
ไอ้เหี้ยโดนคู่เลยสัตว์
ไอ้สัตว์แล้วบอกพวกกัน
ได้เพื่อน
นะ
เพื่อนมันเล่นอะไรกันวะ นายเตะบอลแล้วฝันมาเพื่อนว่า
อากาศ อ่ะ จะโดดไหม
เดี๋ยวโดดเพื่อน
เดี๋ยวโดดแม่มึงสิ เฮ้ยอ้าวแชมป์มึงเชื่อไหมว่ามันเดี๋ยวโดด
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่ะงั้นขึ้นมาเอามันโดด
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงเวลา
ถึงแม่มึงไอ้เหี้ยพ่อมึงโดดน้ำตีสามเหรอ อ้าวกูถามแค่เนี้ยพ่อมึงเล่นน้ำตีสามอ่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรตอแหลเลยสัตว์กูจะถามเล็กบอกกุ้งฟาร์ม
ไม่ดีอ่ะ เบียร์
เบสเบสเป็นแผล
อ๋อเบียร์เป็นแผลเหรอ
เบสเป็นแผลเบสมีเหตุสุดวิ
กูว่าเป็นแผลอ่ะ
วิสัย ตอแหลเลยสัตว์ตะกี้เองเพิ่งเป็นตะกี้เอง
ร้อยหมดก่อนร้อยหมดก่อน
ไอ้เหี้ยตอนสาวจมน้ำก็กระโดดไปช่วย
ถ่ายนะ
กดไงวะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
มึงจะต่อยกูเหรอ
กูจะล็อกมึงเลยถ้ามึงไม่ลงนะไอ้สัตว์กูจะลงกับมึงเอง
นี่ครับระหว่างลูกชายร้านเหล้ากับ ลูกชาย
บอกกุ้งเก๋
บอกกุ้งเก นี่นะครับ พี ซี แมมนะครับ ไปดิแซม
มึงโดดกูโดดอ่ะ ไป แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจะเหลี่ยม เดี๋ยวมันจะเหลี่ยม
มันจะสระน้ำไหมล่ะ
ไป
ไปเลย
เอาแต่เลี้ยวทำเหี้ยอะไรไป
เอ้ย
ไป
เฮ้ยมึงก็หมดแล้วโอ้โหจะผลักกูเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทำไม่พักไม่พัก
รอบอาจารย์
ไม่พัก
เฮ้ยมึงจะผลักกูทำไมวะ
ใครพักเพื่อนไป
เฮียเหมือนผลักช้างลงน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เปียกแล้วกูไม่กลัวแล้วล่ะเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยคือโคตรใหญ่
อุ้ยเหี้ยดูน้ำดิ
หนาวชิบหาย